หนู เร็วๆหน่อยลูกสายแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันโรงเรียน ครับพ่อ
การในโทรศัพท์เธออะเก็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวมีคนขโมยเอา
จริงเหรอ
ใครจะขโมยวะ
ก็คนแถวๆนี้แหละ
ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกลูก ในเมื่อลูกไม่ได้ทำผิดก็อย่าไปคิดอะไรมาก
ครับพ่อ
เรานั่งด้วยคนนะ
เราไปนั่งที่อื่นดีกว่า
ไปดิเราไม่อยากอยู่กับคนขี้ขโมย
ไม่เป็นไรวิษณุเดี๋ยวกูได้กินข้าวเพื่อนเราเอง
ครูครับ ทำไมเพื่อนต้องรังเกียจผมด้วยครับ ผมทำอะไรผิดหรอครับ ผมไม่เข้าใจเลย
ไม่หรอกนุเพื่อนเขาไม่เชื่อใจนุเอง คนเราเลือกที่ทำคนดีได้สักวันหนึ่งเราทำความดีแล้วเพื่อนจะเห็นความดีของเราเอง
ครับครู การ การ
นี่มันเรียกเธอทำไมอ่ะ
อุ้ยช่างเถอะ
วิษณุนี่กระเป๋าตังค์ครูนี่ ครูมีเรื่องจะคุยด้วยไปพบครูที่ห้องเลยนะ
ขออนุญาตครับ
วิษณุ ครูเสียใจมากเลยนะที่เธอขโมยกระเป๋าสตางค์ครูครั้งนี้ครูให้อภัยครั้งต่อไปอย่าทำงี้อีกนะ
ครับ ผมขอโทษครับ ต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
น้อง พี่ฝากตังค์ไว้ให้พี่การหน่อยได้เปล่า
การเธอได้เอาตังค์มาจ่ายค่าหนังสือไหม
เอามาดิป้าไปจ่ายกันเลยปะเฮ้ยตังหาย
ไม่สนใจ
เฮ้ยไม่เห็นน่ะ เฮ้ยไม่เจออ่ะน้อย ทำไงอ่ะ
เฮ้ยไปให้ครูประกาศให้ดีกว่าว่ะ
พี่คะพี่ พี่คะตังค์พี่ตกพี่คนนั้นฝากตังค์มาให้ค่ะ
คนไหนวะ
พี่คนไหนเหรอที่ฝากตังค์มาให้
งั้นถ้าเจอเขาพี่ขอฝากขอบคุณด้วยแล้วกัน
พ่อผมเคยสอนไว้ว่า การทำความดีนั้น ถึงแม้จะไม่มีใครรู้ แต่ผมก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำ พระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การทำดีนั้นทำยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ ความชั่วซึ่งทำได้ง่าย จะเข้ามาแทนที่และจะพอกพูนอย่าง รวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว บุคคลแต่ละคนจึงต้องตั้งใจและเพียรพยายามให้สุดกำลังในการสร้างเสริมและสะสมความดีอยู่ทุกเมื่อ ทั้งต้องมาสำรวจตรวจสอบความดีของตัวเองอยู่เสมอๆ ด้วยว่ายังบริบูรณ์ดีอยู่ หรือบกพร่องวิปริตในส่วนใดข้อใดไป จะได้รีบปฏิบัติปรับปรุงแก้ไขให้ทันการ และการสร้างความดีนี้สำคัญที่สุด จะต้องกระทำให้พร้อมกัน ทั่วทุกคน ผลการปฏิบัติจึงจะมีประสิทธิภาพเต็มที่ และช่วยให้บ้านเมืองมีความปกติเรียบร้อย ถ้าปฏิบัติไม่พร้อมเพรียงกัน หรือพากันละเลย ไม่รักษาความดีแล้ว ความปั่นป่วนระส่ำระสายก็จะเกิดตามมา
ครูแบบมาแบบไม่ได้ตั้งใจ อ้าวทำไมไม่ชน
มองมองไม่เห็นเลยเออ
การขโมยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถ้าจะขโมย โอ้ยเดี๋ยวนะ